ดวงรายสัปดาห์สำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันอังคารในนะครับสัปดาห์นี้นะครับช่วงวันที่3กรกฎาคมถึงวันที่เท่าไหร่ล่ะถึงวันที่เอาลืมวันที่ถึงวันที่9กรกฎาคม2565นะครับสัปดาห์นี้คนที่เกิดวันอังคารได้ไพ่3ดาบได้ไพ่7เหรียญได้ไพ่เดอะซันไพ่สวยได้ไพ่8ดาบ ช่วงนี้นะครับอาจจะต้องทำงานเหมือนทำคนเดียว เหมือนคนปิดทองหลังพระที่เขาพวกทหารตำรวจชอบพูดกันนะครับมิหนำซ้ำทำดียังไม่ได้ดีไพ่3ดาบบอกถึงการโดนทำร้ายหรือว่าการโดนใส่ไฟลับหลัง ต่อหน้าดีลับหลังอีกอย่าง คนมันเป็นแบบนี้ครับบางคนเจอนายแบบ ใช้แต่พระเดชไม่เคยใช้พระคุณ สั่งงานแล้วทิ้ง หรือการให้ข้อมูลงานจะเยอะมากจนทำไม่ทันเป็นแบบนี้ เจ็บนะครับแต่มีเรื่องที่ทำให้ยังเปลี่ยนงานไม่ได้อยู่ต้องอดทนไปก่อนนะ และระวังเรื่องอารมณ์ที่หงุดหงิดจากเรื่องนอกบ้านแล้วเอามาลงกับคนในบ้านด้วยนะครับเอามาลงกับคนใกล้ชิด3ดาบเนี่ยปากจัดขึ้นนะครับสัปดาห์นี้คนที่เกิดวันอังคาร มีงี้คือบางคนเนี่ยเปลี่ยนงานใหม่เปลี่ยนสังคมใหม่แล้วยังปรับตัวไม่ได้โดนจับตามองด้วยสายตาแบบแปลกๆซุบซิบซุบซิบอะไรแบบนี้หรือหนักใจกับคนใกล้ตัว สัปดาห์นี้บางคนเจ็บป่วยได้นะ แต่ปลายสัปดาห์ก็ดีขึ้นนะครับหรือว่าเป็นแป๊บเดียวหายจะเห็นว่าไพ่เดอะซันเนี่ยขึ้นมาค้ำไว้อยู่ การเงินไพ่8ดาบนะครับสัปดาห์นี้งดใช้เงินเกินตัวงดซื้อของไม่จำเป็นไปก่อนนะอันนี้เตือนกันหรืองดโปรเจกต์ที่จะลงทุนไปก่อนดวงมีเกณฑ์เสียหายทางการเงินแบบเจ็บแล้วเจ็บอีก บางคนจำเป็นต้องซื้อของให้คนนู้นคนนี้เพราะเคยพูดไว้แล้วนะครับทั้งที่การเงินส่วนตัวเนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ต้องให้ไปก่อนตามสัญญาแล้วตัวเองเนี่ยมาลำบากเองทีหลัง หรือจากการเงินมีคนบิดพลิ้วไม่ทำตามคำพูดอันนี้ดูรวมในกรณีที่ดูรวมกับไพ่3ดาบด้วยนะครับ ระวังเรื่องของการเงินมากๆในสัปดาห์นี้นะ ความรักไพ่7เหรียญ สัปดาห์นี้ต้องบอกว่าพอไปได้ไม่ทุกข์เท่าไหร่พอประคับประคองกันในสัปดาห์นี้นะในความรู้สึก จากภาพจะเห็นว่าเป็นรูปของพระพุทธเจ้านั่งล้อมวงด้วยปัญจวัคคีย์ทั้ง5มันก็เลยจะบอกว่าจะราบรื่นเสียทีเดียวทั้งหมดก็ไม่ได้มันมีอารมณ์เหงาๆมันมีการบ่น มีการจับผิดกันบ้าง แต่ก็ไม่ได้ร้ายแรงจนไม่ไหวอะนะเป็นอะไรที่จุกจิกจุกจิกมากกว่าสำหรับคนที่มีคู่ ส่วนคนที่โสดนั้นนะครับถ้าไปรักใครชอบใครเขานะครับจะบอกเขาไปตรงๆก็ไม่ได้มันเป็นอาการแบบอึดอัดนิดนึงนะ อยากบอกอะไรเขามากมายแต่ต้องมา เก็บมาคิดเองฝ่ายเดียวหรือทำได้แค่แบบ เรียบๆเคียงๆกับคนรอบข้างคนใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ย อยากระบายอยากพูดก็ไม่ได้คือมาอยู่ในสถานการณ์ที่มันไม่ชัดเจน แล้วก็มันจะมีอาการที่เรียกว่าหัวใจมันหล่นทุกครั้งที่เห็นคนที่เราชอบเนี่ย ไปยิ้มไปหัวเราะไปทำท่าเหมือนจะสนิทกับคนอื่นนะมันจะเป็นอาการนี้นะครับ สุขภาพได้ไพ่เดอะซันจะมีข่าวดีเรื่องสุขภาพเข้ามาใครที่มีโรคอะไรซ่อนอยู่สงสัยตัวเองมาสักพักก็เหมือนแสงดวงอาทิตย์ที่สาดส่อง นะครับหากมีปัจจัยอะไรที่มันซ่อนอยู่ที่เกี่ยวข้องกับร่างกายของคุณนะครับ สัปดาห์นี้เนี่ยมันก็จะเปิดเผยแล้วก็ได้รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรแล้วมันก็จะได้รักษาให้มันแข็งแรงยืนยาวสักทีหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดี เอาละครับนี่คือดวงทั้งหมดของคนที่เกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้ฝากคนที่เกิดวันอังคารกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนใน TikTok นะครับโอ้โหผมได้ยอดดูจาก TikTok เนี่ยเยอะมากขอบคุณมากยังไงดูกันจบแล้วกด ติดตามกันไว้ด้วยนะ TikTok